เป็นได้พ้องเป็นได้พ้อง
โอ้ยหม้อน้ำมันรั่วเลยเว้ย
นอนก่อนเด้อนอนก่อนนอนก่อน
ไม่ใช่ตรงไหนตรงไหน
มันเร่งหนักไปหรือเปล่า
นี่เหรอ มันเออมันขวางอ่ะ
แก้อาการแล้ว
พอมันขวางแล้วมันก็เสียบเข้านี่เลย
จุกอยู่จุกอยู่ แขนยกได้เนาะ
น่าจะจุกอ่ะ
นอนสกรรมนอนสกรรม ขายกได้เนาะ
ได้ได้
ขาดิ้นได้ข้างแหมข้างเหรอ ได้หมด แขนแขน ได้ได้โอเคใจเย็นเย็นจุกอยู่
หม้อน้ำรั่วเหรอพี่
ค่อยๆไหลออกไป
ไปบอกเขาเลยบอกเขา
มีเป้ก่อนใครมีเป้จะได้หนุนหัว
ไหลเอามันจุกนะ
จะยกหัวขึ้นหน่อย
จุกก็ว่าไง
จุกจุกจุก เจ็บก่อน
นี่อ่า
ถ้าจะจุก เพราะมันเสียบเข้าต้นไม้เนี่ยแล้วมันพับอ่ะ
มันขวางนี่เด้อ
ใช่ใช่ขวางแล้วเสียบเข้าต้นไม้น่าจะโดนแฮนอ่ะ
กดอีเจ็บป่ะ
มันออกโค้งมาแรงแล้วมันไม่
อันยกหัว
อ่ะยกหัวขึ้น
เผื่อ ต่อเนื่อง
เฮ้ยแต่มันกัดเลยครับ
โอเค อืมกัดไปเลยใจเย็นๆเอ๊ะเสียอิ๋วหายไปไหนวะสิดสิด
เออ
สิดไปก่อนเลยปะ ไปดูอิ๋วดิ
น่าจะบาหักเนี่ยครับแต่กัด
ลายเดิมใช่ไหมลุงพัด
ลายเดิมแหละลายเดิม
ไม่มันขวางนี่ มันขวางเสร็จแล้วมันเสียบเข้าต้นไม้นี่
รู้ละ ขวางอย่างนี้มาแล้วก็เสียบ
ใช่ใช่
มาเปิดตรงนี้แรงแล้วมาแก้อาการนี่
ได้เนาะ
มันกัดเลยครับ
อ่าอ่า
มันจะบาหักเนี่ย
แบบนี้ ต้องหักหมดตัวก็อิ่มได้ละเจ็บป่ะ
เพราะว่า
ฮะ
จุกมันน่าจะโดนน่าจะโดนแฮน
แต่เนี่ย โจรปืนอะลองปืน
อ่า ดีมีกออ่ะ
นั่ง นั่งดีนะ
นั่งได้ยังอ่ะ
ยังได้ อู้
หายใจช้าๆ
อู้
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
น่าจะกัดอยู่
ไม่ต้องเปิดแรงมันเป็นโค้งต่อเนื่องพอเราพอพอเราขวางเสร็จปุ๊บเราโค้งต่อไม่ได้พวกเนี้ยเนียนเนียนคันเร่งเอา มันเป็น single track มันไม่ใช่ track กว้าง แล้วเวลารถมันขวางมันแก้อาการไม่ได้แล้วแข่งกว้าง
ก็เติมอย่างใดวะ
ใจเย็นๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวป่าประคองลองลุกนั่ง
เนี่ย
อ่ะช่วยประคองไปข้างเหรอ อ่ะโอเค
มันขวางมาพอมาขวางปุ๊บแล้วก็เสียบเข้าต้นไม้เลย
เจ็บป่ะมันจุกกูได้นะพี่ยัง
เนี่ย
มีแทนที่อ่ะ
มัน มันไม่ได้ซีเรียสแต่จ๋านะอัน
แต่แทนไปแล้ว
พี่รู้เลยเราเปิดตรงนี้มาแรง
อ่าใช่
เปิดตรงนี้มาปุ๊บแล้วขวางมางี้ แล้วจะจะต่อเนื่องงี้มันพลิกไม่ทัน
เปียก มันเปียกต้นไม้
อย่างพวกเนี้ย ไม่ต้องแบบเวลาเข้าอย่างเงี้ยไม่ต้องพืดออกพอพืดออกปุ๊บมันสไลด์มันไม่เหมือนไซเคิล อันเนี้ยเนียนๆเข้าเลย เข้าไปตามลายอ่ะ
แล้วกันนั้นไปได้พ้อง
ลองซอย
ขนาดว่าน้ำหัวน้ำมันล้นไปได้อ่ะ
หัว
ลองพวกเนี้ยอย่างโค้งพวกเนี้ยลองซอยคันเร่งอ่ะ
หัวน้ำ
ปื๊ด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 ไม่งั้นก็ปื๊ด ยก ปื๊ดยกถ้าแช่เราพลิกไม่ทันหรอก
เมื่อกี้เจ็ดม่วนอ่ะ
<laughs> กำลังมันไง
แรงไปหน่อย
ลุกได้ยังลุกได้เหรอ
ได้เลย
ลองลุกอ่ะ
อุ้ยแคบไปเลย
ลุกเตียว
เนี่ย
อ่ะเป็นไรพ้อง
เกม
นี่กับซีโร่หายไปกันนะนี่ซ้อหาซีโร่อยู่
ผมมาเริ่ม เริ่มเต้นแรกมันหน้าฝนนะ มันเกาะเลย
อ้าวป่าไปซ้อหาซีโร่กัน
ครับ
นะผมขอบคุณครับ
คราวนี้เป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเอาออกไปได้
น้ำรั่ว หรือว่ามันล้นเฉย
รั่วรั่วรั่ว ออกไปได้อยู่ แล้วอัน เร่งแข่งเข้าไปม่วน